สวัสดีครับคุณผู้ชมแฟนช่องมหาเฮงรวยรวยนะฮะวันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะมาดู นะมาร่วมนะ กิจกรรม พิธีการ นะหลังจากที่เราได้ ร่วมส่งดวงวิญญาณเสร็จเราก็จะมีพิธีการพิธีกรรมต่อ แต่สิ่งอะไรที่เกิดขึ้นณ ตรงนี้เดี๋ยวตามไปดูว่ามีอะไรบ้างนะ
มันโกโซเนียเจ้าดะเนี่ย
โอ้ ไม่เริ่มดิ่งวาวเนาะ ไปอยู่เดิมกับไปยุ่งเหลืองไม่เคยพูดแต่ป่านนี้ฮะ แต่ก็เลยบึนจากที่ ก็เลยไป จึงลบเจ้าเม ลบเจ้าบึนพุ่งผ้าไทยเท่นั้นจะบึน
เออ
มึงกี่แล้วมึงเจ้าให้ก็ต้องมาฮะ
อ่ะจีแม่ยุ่งมองรับอีกบึน โอ้ยจีบึนก็บึนกันน้องน้องติดติดเยอะขึ้นแล้วแล้ววัน มองเจ้าอหรือเจ้าปีอ อ่อนว้าวมาแม่หรือเอเนาะแม่หรือบึนโต
เจ้า อ๋อเจ้าซ้ำให้เนาะ เออ อ่า
โว้ยเจ้าเตอะเต้าเตอะเต้าพอตอนนี้เจ้าเตอะขันมาไป บืนถือศาสนาพุทธมองรับบืน เนาะ อ่ะมาให้ได้ก็ได้ดี ตั้งงัดเด้อ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
เอ่อ ตอน มัทธิมให้ ศาสนาพุทธบ่เจ้าเนาะเจ้าล่ะ
เออมา อย่าอ่อนเด้
เอะแม่แม่เอ
อย่า
อัฐิ
เดี๋ยวเราเลียแล้ว
เจ้าบ่โยนมาให้กันมารันจาดาลเมื่อบ่พุทธเลยเลย เนาะ
ฮะ
นี่
มวงสัตว์วายเอ้หวะ
เออ
งวดมวงล้อแล้วก็มวงโลกโซ่ง่วงอ่ะ โอ้นี้เนาะก็ ก่อนเจ้าเนาะรับเอเร็วคือเนาะอ่าเจ้างัวเจ้าจ้าเรือแต่เรือยืนจ้าเรือเนี่ยงุยลอเปลี่ยนตอมลอเนี่ยครบยางจ้าแล้ววันนี้จับใจเลยก็ลบดุ้ง
สาธุ อันมองจีตรอยเจลกรอย
ลบวันนี้เนาะ เพื่อเจ้าจะตรอยมูลไปในเออจ้าในเราดอกบ้านนี้เลยดอกแต่ตี
บัดปูเอ้ยแก เจ็ดมือเจจีสัพพสุขสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร
พูดเจ้า ไปรับ เรื่องอะโล
กตาวยิงกตาวเตแล้วก็อันนี้ ลอเจตัวเด้อ เรียเอ้ยตาเอ้ยนี่มองจีววิอันให้อันมองเบรบินจิงจิงมันจิงกตามจิงกตาย มองไว้กตาวหัวแรงแล้วสนิอันมองจิงอันมองจิงน้ำเด้อนี่
งจิงเงี้ย น้ำแข็ง
เออนั่น
เวลาไงลองอันนี้งเนาะ นี่อ่ะ จีไว้กูวันนี้ก็ได้ฮะมองลบลบไปดูเด้อนี่
เอออย่าลืมครบนะครบนะอย่าใส่ถุงออนไตรโรตารี่ครบนะ
ยี่สิบล้าน
เออเอาโมรไตรที่โซ
<laughs> เตจันตติเควิมาเนทีเประเทจะคาเม จโรนกาเนเควาทุมปิเกเตภูมิจยันตุเทวาชนะทรวิสเมยกคันธพนกาติทัตตาสันติกยังมุนิวรจนังสาทวเมสุนันตุธัมมโสนกาโลยังปทันตา ธัมมโสนกาโลยังปทันตาธัมมโสนกาโล อะยัมปทันนาสา ธุจะพุ่มจะที่เวียนทางธรรมเออจะเสียงปนี้โยมเสียง อโศก นี่ไงนี่ไงไอ้กาสะปัญจวมงคล อันปะปะปิงยมพาลอันกันอันเจ้าอยู่เย็นเป็นสุขไฟเกิดโรคพยาธิมา เออคิดนะโมพร้อมเนี่ยไปร่วม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปูเชมะ ทุติยัมปิ อิมัสมิง ภูมิสถาเน คัสสคัง โลหิตัง พุทธัสเส ปูเชมะ ตติยัมปิ อิมัสมิง เออขนเออขน เออขนเออขน เออขนเออขน
เลขมาไป เลขมา
รถสูงกุ้งบนรถสัตว์
เงินได้เสียปื้อตะวี ไรเปรียดอ่ะ เสียหลีปื้อ
เลขมา
เสียหลีปื้อ
หกห้าเจ็ดหกห้าสี่
มาดูเด้อเลขเดี๋ยวคุณยายดิ เลขมายาย เลขมา
ข้างโดบเลขห้า
เลขห้า
เลขหก
เลขหก
เลขเจ็ด
เลขเจ็ด
เออ
เบ็ดเสร็จเป็น
เออ เจ็ด หกห้า
เจ็ดหกห้า เดินมาทีละคนฮะเราทำตามมาตรการโควิด
ห้านะเป็นตัวเจ็ดหกห้า
เลขอะไร
เจ็ด เจ็ดหกห้าสี่
เจ็ดหกห้า
สี่นะกระโดด
ฮะ
เลขสี่นะกระโดด
เลขสี่โอ้มีเลขสี่ด้วย มีเลขสี่อีก
เจ็ดหกห้าสี่ ห้าสี่ ลา เลขเนื้อพนาแม่
เออ
หกเจ็ดหกห้าสี่เอออายุเนาเลยหกสิบเจ็ด
เออ
เอออายุเนาหกสิบเจ็ด
เออ
น้องแม่เมื่อกี้สี่ห้าเอออายุหกสิบเจ็ด หกเจ็ดห้าสี่
เออตามดูคนซื้อ
แน่โตเล็ก
เนี่ยตามคนซื้อ
เออ
นี่ฮะเขาซื้อแล้ว
แน่แน่น้องทันตลบ
นี่ก็นะฮะซื้อแล้วเรียบร้อยแล้ว
หก ห้าสี่
เฮงเฮงเด้อตาตะนะเฮงเฮงกันทุกคนเด้อนี่
ห้าหก โอ้ห้าสิบเจ็ด แต่สิเดือนนะบัตรครูโอนประกัน
ชมดูเอาเองเด้อดิว่าเลขอะไร จุดธูปในที่ งานพิธี
แล้วแต่ใครมองเห็นนะเจ๊ะ
ตรงไหน
เห็นหมดทุกเส้น
ห้าสี่ เอฟห้าสี่
เนื้อวันน่ะ
ไหนตรงไหน
เนื้อวันน่ะ
ไหน
เนื้อทุกวันน่ะ
ในทูมองไม่เห็นอะไรเลย อ๋อนี่นะ
เจ็ดหกห้าสี่อุ้ยแม่เลขสองทางไหน
ไม่กูเห็นแต่เจ็ดหกห้า
โอ้
ไหนสี่ตรงไหน
แล้วนี่สี่อยู่ข้างล่างนี่
อ๋อ
เห็นไหม
สี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ดหกห้าสี่
เจ็ดหกห้าสี่เลขลาวเฮ้ย
สี่ห้าหกเจ็ด
เลขเรียงสี่ห้าหกเจ็ด
เหนือแน่
โลเลยเนาะสี่ห้าหกเจ็ด
เฮ้ย เฮ้ย
เออเออเจ็ดหกห้าสี่
ให้เดืองอนเด้อให้เบ้ สี่ห้าหกเจ็ด ไอ้กระปอนสี่ห้าหกเจ็ด หกห้าสี่เจ็ดสี่
คุณผู้ชมนะฮะ เมื่อสักครู่นะฮะตัวเลขที่จุดธูปเสียงทายไว้นะดูเอาว่าจะเข้ากับตัวไหนบ้างอะไรอย่างไรดูกันนะอีกเดี๋ยวคุณผู้ชมผมไม่อยากจะบอกแล้วก็ฝากให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะฮะอย่าลืมติดตามช่องมหาเฮงรวยๆนะ ร่ำลากันไปนะฮะจุงกะสวัสดีครับ